ชาวเกาะ ไพเราะสนอเจาะใจ เสียงน้ำกำลังไหล เสียงน้ำกำลังไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
โอเค And now make the music.
Make the music.
Make the music.
Oh, okay.
ใช้อะไรเยอะนะดูนะลูกนะหนึ่งสองสามนะ ขวาก่อน
Kan ik het zo doen?
เพลงระบำชาวเกาะ
ดูครูนะ
ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มหน่อยแล้ว
ทำหน่อยสิ
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
พี่ยุช่วยหน่อย
ช่วยถ่ายเยอะค่ะ ถ่ายเยอะเลยนะคะ
ยิ้มด้วยนะคะ ยิ้มหน่อย
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
เย้ ไปสวยทุกคนเลย
ต่อไปนะลูกนะ มดแดงนะลูก
ยุนาของโอเค
ดูนะ1 ถึง 3นะ
มดแดง
ทำสวยๆนะคะ ยิ้มด้วยนะลูกอ่ะหนึ่งสองสามมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งโอเคดีมากลูกค่ะ อีกหนึ่งเพลงเพลงช้างจำได้ไหม ทำจมูกทำปากทำก้นทำหางด้วยนะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ หนึ่งสองสามช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันกระโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหู มีตาหางยาว เอาเพลงสุดท้ายลูกเพลงอะไรเอ่ย เป็ดอาบน้ำในคลองโอเคจ้ะ เต้นด้วยไหม ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะเป็ดอาบน้ำในคลองใครร้องเป็นบ้างคะเพลงไทย โอเคนะคะหนึ่งสองสาม
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเก่งเก่งมากๆ Is ook klaar, oké.
Ja?
ให้น้องก่อนนะ แกฟินเด็กชายแกฟินครับ เด็กหญิงจัสมินคนไหนคะ
Is je nog aan?
เด็กหญิงสโรยา มากค่ะ เด็กหญิงซอนดรา
เดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยแล้ว มานี่มานี่
เด็กหญิงโนวา
Hier. Oh ja?
นี่น้องสาวแกฟินไม่ได้มาเต้น แอนดริวครับ เด็กชายแอนดริวขอบคุณครับ สวัสดีครับ